Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Sorial อีกเช่นเคยนะครับผมโอเคครับทุกคนวันนี้ผมเนี่ยจะมาแนะนำนะครับผม ห้า อันดับมือถือรุ่นใหม่น่าซื้อและก็น่าใช้มากๆครับในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นั่นเองครับซึ่งจะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจและก็จะมีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยครับ อันดับที่ ห้า Xiaomi Redmi Note สิบ Pro นั่นเองนะครับผมซึ่งรุ่นนี้ก็คือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ของ Xiaomi นั่นเองครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆครับและก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ถือว่าให้สเปคมาค่อนข้างที่จะคุ้มราคาเลยครับซึ่งสเปคเบื้องต้นนะครับผมรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอในขนาดที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับหน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED ครับซึ่งอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับในส่วนของ CPU ครับผมจะใช้เป็น Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ ครับความเร็วเนี่ยก็อยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองครับในส่วนของหน่วยความจำนะครับผมรุ่นนี้จะให้แรมมาหกกิกนะครับรอมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเองครับและกล้องหลังนะครับจะมาพร้อมกับ สี่ เลนส์ด้วยกันครับนั่นคือ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับบวก แปด ล้านบวก ห้า ล้านก็บวก สอง ล้านพิกเซล F เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นั่นเองครับกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่นะครับผมจะให้ความจุมาที่ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองครับและราคารุ่นนี้เปิดตัวอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ อันดับที่ สี่ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง ห้าจี นั่นเองนะครับผมซึ่งรุ่นนี้แน่นอนคือรองรับ ห้าจี นะครับผมซึ่งรุ่นนี้นะครับผมผมชอบในเรื่องของการดีไซน์มากๆเลยครับผมซึ่งสเปคเบื้องต้นนะครับผมรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอในขนาดอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วครับหน้าจอจะเป็นแบบ Super AMOLED ด้วยครับและก็อัตรา refresh rate นะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เลยครับในส่วนของ CPU นะครับผมจะมาพร้อมกับ Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ ห้าจี ครับซึ่งความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ในส่วนของหน่วยความจำนะครับผมรุ่นนี้จะให้แรมมา แปด กิกรอมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับและกล้องหลังนะครับผมจะมาพร้อมกับ สี่ เลนส์ด้วยกันครับนั่นคือ หกสิบสี่ ล้านบวก สิบสอง ล้านบวก ห้า ล้านแล้วก็บวก ห้า ล้านพิกเซลครับ F เนี่ยอยู่ที่ สองจุดสอง นั่นเองครับและในส่วนของกล้องหน้านะครับผม สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับและแบตเตอรี่เนี่ยใช้ความจุมาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับเขาเคลมว่าชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับและราคารุ่นนี้นะครับผมเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ อันดับที่ สาม Poco เอ็กซ์ สาม Pro นั่นเองนะครับผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็คือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ของ Poco นั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าสเปคที่ให้มาเนี่ยถือว่าจัดเต็มมากๆเลยครับสำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอในขนาดอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับผมหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส ครับซึ่งอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เลยนะครับผมในส่วนของ CPU นะครับผมจะมาพร้อมกับ Snapdragon รุ่นใหม่ครับนั่นคือ แปดหกศูนย์ นั่นเองครับซึ่งความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้าหก กิกะเฮิรตซ์ เลยครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ในส่วนของหน่วยความจำนะครับผมจะให้ RAM มา หก กิก ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับและกล้องหลังนะครับผมจะมาพร้อมกับ สี่ เลนส์ด้วยกันครับนั่นคือ สี่สิบแปด ล้านบวก แปด ล้านบวก สอง ล้าน และก็บวกสอง ล้านพิกเซล f เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับกล้องหน้านะครับผม ยี่สิบ ล้านพิกเซลครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมจะให้ความจุมาที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ครับซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ครับและราคาเปิดตัวนะครับผมเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับซึ่งถือว่าคุ้มมากๆครับ อันดับที่สอง Xiaomi Mi สิบ ที Pro นั่นเองนะครับผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับผมซึ่งอาจจะไม่ใช่สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับผมราคาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก หมื่นสองพัน ปลายๆครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับผมโอเคครับทุกคนสำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอในขนาดอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส นั่นเองครับซึ่งอัตรา refresh rate นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นั่นเองครับและในส่วนของ CPU นะครับผมจะมาพร้อมกับ Snapdragon แปดหกห้า ครับซึ่งความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองครับในส่วนของหน่วยความจำนะครับผม RAM แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับและกล้องหลังจะมาพร้อมกับ สาม เลนส์ด้วยกันครับนั่นคือ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลบวก สิบสาม ล้านบวก ห้า ล้านพิกเซลครับ f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ครับและกล้องหน้านะครับผมจะมาพร้อมกับความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับและแบตเตอรี่นะครับผมจะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ครับและราคานะครับผมเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับแต่ปัจจุบันนะครับผมอาจจะไม่มีแล้วนะครับผมซึ่งราคาตอนนี้นะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก หมื่นสองพัน ปลายๆครับ อันดับที่หนึ่ง OnePlus เก้า นั่นเองนะครับผมซึ่งรุ่นนี้ปัจจุบันตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้เปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอนนี้ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผมซึ่งรุ่นนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอในขนาดที่ หกจุดห้าห้า นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ Fluid AMOLED ครับซึ่งอัตรา refresh rate ในจุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นั่นเองครับ ในส่วนของ CPU นะครับผมจะใช้เป็น Snapdragon แปดแปดแปด นะครับซึ่งความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองครับในส่วนของหน่วยความจำนะครับผมรุ่นนี้จะให้ RAM มา สิบสอง กิก ROM อยู่ที่ สอง ร้อยห้าสิบหก กิกครับ และกล้องหลังนะครับจะมาพร้อมกับ สาม เลนส์ด้วยกันครับนั่นคือ สี่สิบแปด ล้านบวก ห้าสิบ ล้านก็บวก สอง ล้านพิกเซล f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลครับ ซึ่งแบตเตอรี่นะครับผมจะให้ความจุมาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งราคาตอนนี้ยังไม่ได้ระบุนะครับผมถ้าเกิดว่าเปิดตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ โอเคครับผมยังไงเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะติชมอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับผมบ๊ายบายครับ
No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out.